ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุน
โดยการกดที่ปุ่มสนับสนุนนะครับ
เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
อาณาจักรเทพเจ้านั้นสามารถกล่าวได้ว่าเป็นพื้นที่อวกาศสี่มิติ แต่มันครอบคลุมความสามารถบางอย่างของพื้นที่อวกาศห้ามิติ ขอบเขตของความสามารถในการเชี่ยวชาญพื้นที่อวกาศห้ามิติ จะกำหนดว่าโลกแห่งพระเจ้าจะไปได้ไกลแค่ไหน ตำแหน่งหรือพิกัดของเทพเจ้า น่าจะเป็นของอาณาจักรพระเจ้า ผ่านพื้นที่อวกาศสี่มิติและอยู่ในพื้นที่อวกาศห้ามิติ จุดประสานงานที่สร้างขึ้นนั้นได้รับการดูแลโดยผู้เชี่ยวชาญระดับเทพ เพื่อเชื่อมต่อพื้นที่เหล่านี้ ขอบเขตพระเจ้าในระดับมิติที่สี่หรือห้าไม่สามารถข้ามจักรวาลคู่ขนานได้อย่างชัดเจน ด้วยวิธีนี้พวกเขาควบคุมดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างไกลออกไป และดูดซับพลังงานได้มากพอที่จะทำให้อาณาจักรพระเจ้าแข็งแกร่งขึ้น ดูเหมือนว่าการสร้างโลกพระเจ้าไม่ใช่เรื่องง่ายๆจริงๆ เขาไม่ได้นั่งสมาธิอีกต่อไป แต่พยายามสื่อสารกับหลงเทียนหยาง เนื่องจากเขาตัดสินใจที่จะเข้าร่วมในสงครามครั้งต่อๆไป กับอาณาจักรทัพทีมสีแดง เขาจึงต้องเตรียมการบางอย่างนั่นเป็นสงครามที่แท้จริงและปฏิเสธไม่ได้ว่าอาณาจักรทัพทีมแดงจะค้นพบสายเลือดของเขาว่ามีความพิเศษ เขายังต้องเตรียมการให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เมื่อไปซิวซิวตื่นจากการทำสมาธิก็เป็นเวลาสามวันต่อมาแล้ว เธอเปิดตาที่สวยงามของเธอและรัศมีสีน้ำเงินเข้มใต้ดวงตาของเธอก็นุ่มนวลขึ้นเรื่อยๆ แต่ลึกมากราวกับว่ามันเป็นกระแสวังวนสองแห่งที่สามารถดูดซับได้แม้กระทั่งจิตวิญญาณ เป็นยังไงบ้าง หลานเซียนโหยถามด้วยรอยยิ้ม ไปซิวซิวหันไปมองเขา ใบหน้าสวยของเธอเต็มด้วยความสุข และพูดขึ้นว่ามันเหมือนกับประตูใหม่ที่ถูกเปิดออก ทุกอย่างเปลี่ยนไปตอนนี้ข้าสามารถแสดงความคิดที่มีสติอย่างเป็นรูปธรรม และนำจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของข้ามาสู่โลก ได้รับการปล่อยตัวภายนอก ข้ารู้สึกถึงสถานการณ์บางอย่างที่เจ้าอธิบายให้ข้าฟังก่อนหน้านี้ สายเลือดของข้าได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงที่สั่นสะเทือนโลก อาจเนื่องมาจากอิทธิพลสายเลือดของเจ้าตอนนี้ เจ้าอยู่เคียงข้างข้า ข้าสามารถสัมผัสได้ถึงอิทธิพลที่มองไม่เห็นของสายเลือดของข้า ข้าแข็งแกร่งขึ้นและมีความรู้สึกพึ่งพาเจ้าอย่างมาก หลานเซียนโหยกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า ตราบใดที่เจ้ารู้สึกถึงการพึ่งพาข้ามันก็ดี ไปชิวๆกรอกตามาที่เขา เจ้าตั้งใจที่จะฟังจริงๆหรือไม่หลานเซียนโยเมื่อเห็นเธอแสดงปฏิกิริยาอย่างนั้นก็อดไม่ได้ที่จะดึงเธอเข้ามาในอ้อมแขนของเขาและพูดว่า ก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอที่เจ้าจะต้องพึ่งพาข้าไปตลอด ไปชิวๆนอนลงในอ้อมแขนของเขาและพูดเบาๆว่าเมื่อคิดดูแล้วข้ายังมีวันที่เป็นเทพในการฝึกฝนและวันนี้ก็มาถึงเร็วมาก หลังจากเข้าสู่ระดับเทพแล้วข้ารู้สึกว่าทุกสิ่งก่อนหน้านี้ไม่มีใครเทียบได้อย่างสมบูรณ์ถึงตอนนี้และการทำงานหนักทั้งหมดก็คุ้มค่า หลังจากได้รับจิตสำนึกทางพระเจ้าแล้วเราก็สามารถดูดซับพลังงานทุกชนิดในอากาศตามธรรมชาติกรองมันทำให้เป็นความแข็งแกร่งของเราเอง ค่อยๆพัฒนาการฝึกฝนของเราและในขณะเดียวกัน ก็รวบรวมตัวเราเองให้มีอายุยืนยาวและมีความสามารถที่ทรงพลังมากขึ้น ระดับเทพผู้แข็งแกร่งโดยพื้นฐานแล้วสามารถอยู่รอดได้ในจักรวาลในช่วงเวลาสั้นๆโดยไม่ต้องพึ่งชุดเกราะต่อสู้หุ่นจักรกลหรือเครื่องบินรบมีเพียงเครื่องมือเสริมเท่านั้นที่จำเป็นสำหรับการเดินทางไกลในระดับที่สูงขึ้น เขาสามารถท่องไปรอบๆจักรวาลได้โดยไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยและรู้สึกดีมาก หลานเซียนโหยวพยักหน้าและพูดว่าใช่เมื่อทุกสิ่งมีความเสถียรในอนาคตเราจะเดินทางไปรอบๆจักรวาลเพื่อค้นหาดาวเคราะห์ที่มีความเชี่ยวชาญและชาญฉลาดมากขึ้น ชีวิตทุกการเดินทางจะแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ไปชิวๆยิ้มและพูดว่าเอาละข้าไม่รู้ว่าจะตระหนักได้เมื่อใด หลานเซียนโหยวยิ้มและพูดว่าอีกไม่นานแต่ทว่าข้ายังรู้สึกว่าเจ้าแตกต่างไปเมื่อเจ้าทะลุผ่าน คุณลักษณะสองประการดั้งเดิมของเจ้าที่เป็นน้ำแข็งและความมืด ดูเหมือนจะได้รับการหลอมรวมแบบพิเศษดังนั้นการเปลี่ยนแปลงในกระบวนการกลายเป็นพระเจ้าจึงเสร็จสมบูรณ์แม้แต่สีของเกล็ดของเจ้าทั้งหมดมีการเปลี่ยนแปลงเจ้าปลุกความสามารถโดยกำเนิดอะไรออกมา ไปชิวๆกล่าวว่าข้ายังไม่ได้คิดถึงชื่อที่เฉพาะเจาะจงลองดูนี่สิ ขณะที่เธอพูดอย่างนั้นเธอก็ออกจากอ้อมแขนของหลานเซียนอยู่แล้วค่อยๆเหยียดมือขวาของเธอไปต่อหน้าเธอโดยมีฝ่ามือของเธออยู่ตรงกลาง กลุ่มเปลวไฟสีน้ำเงินสว่างขึ้นอย่างเงียบๆเปลวไฟค่อยๆควบแน่นและเป็นรูปเป็นร่างในมือของเธอและในที่สุดก็กลายเป็นคริสตัลสีฟ้าซึ่งสวยงามมากแสงหักเหในคริสตัลสะท้อนพื้นที่โดยรอบเป็นสีฟ้า ตอนนี้หลานเซียนโยสามารถควบคุมธาตุทั้งเจ็ดได้แล้วและรับรู้ธาตุของเขานั้นเฉียบแหลมอย่างยิ่งจิตสำนึกของเขาควบแน่นและสำรวจคริสตัลช่วงเวลาต่อมา สีหน้าประหลาดใจก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาเพราะเขารู้สึกประหลาดใจที่พบว่ามีแรงดูดในคริสตัลซึ่งไม่เพียงแต่ดูดซับพลังงานทุกชนิดในอากาศได้อย่างรวดเร็วแต่ยังดูเหมือนจะดึงจิตสำนึกของเขาเข้าไปด้วยทำให้เขารู้สึกราวกับว่าจิตสำนึกของเขาถูกแช่แข็ง ในแง่ของความแข็งแกร่งของจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขา เขาแข็งแกร่งกว่าไปเชียวๆมากอย่างแน่นอนแต่ในขณะนี้จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขายังคงได้รับผลกระทบเราควรจะรู้ว่าสายเลือดของไปเชียวๆขึ้นอยู่กับสายเลือดของเขาเป็นอย่างมาก ความเย็นการกลืนกินและการแช่แข็งการกัดกร่อนและการดูดกลืนเป็นคุณลักษณะที่หลานเซียนโหยระบุจากคริสตัลสีน้ำเงินที่ดูสวยงามในเวลานี้ คริสตัลนี้มีความพิเศษอย่างยิ่งและมีผลกระทบต่อพลังงานเกือบทั้งหมดอาจกล่าวได้ว่าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวในการทะลุทะลวงของความสามารถดั้งเดิมของราชินีปีศาจนั่นก็คือการกลืนกินปีศาจและความสามารถของไปเซียวเซียวและมันก็ไม่ได้อยู่ภายในอีกต่อไป ในการควบคุมธาตุทั้งเจ็ดตอนนี้แม้แต่การแยกธาตุของหลานเซียนโหยที่มีเจ็ดองค์ประกอบก็ไม่สามารถทำลายคริสตัลสีน้ำเงินที่ควบแน่นนี้ได้มันเปลี่ยนไปมากหรือไม่ข้าสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสามารถในการกลืนกินได้รับการพัฒนาอย่างมากมันเหมือนกับการเพิ่มความสามารถในการกลืนกินปีศาจโดยตรงไปยังคุณสมบัติสายเลือดของข้ามันแปลกมากเจ้าคิดว่านี่คืออะไรมันเกิดขึ้นเพราะข้าใช้การกลืนกินปีศาจเพื่อเอาชนะภัยพิบัติแล้วการกลืนกินปีศาจก็เข้ามาจัดการกับร่างกายของข้าโดยตรงหรือไม่ ไปชิวชิวถามอย่างสงสัย หลานเซียนหยูส่ายหัวแล้วพูดว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นไม่ว่าจะเป็นการกลืนกินปีศาจหรือว่าการไล่รำของปีศาจความสามารถดั้งเดิมของเจ้าเป็นของราชินีปีศาจแต่ตอนนี้พลังของสายเลือดนี้ก็ได้ถูกรวมเข้ากับคุณสมบัติน้ำแข็งดั้งเดิมของเจ้าแล้วคุณลักษณะน้ำแข็งนั้นยอดเยี่ยมมากซึ่งช่วยเพิ่มผลการควบคุมในการกลืนกินได้อย่างมาก ถ้าอย่างนั้นช่วยข้าตั้งชื่อความสามารถนี้ได้ไหม ผาชิวเชียวกล่าวอย่างกระตือรือร้นเรียกมันว่าการกลืนกินของมังกรน้ำแข็งสีน้ำเงินดีไหม การกลืนกินของมังกรน้ำแข็งสีน้ำเงินนั้นเหรอเอาละมันดูดีมาก ความสามารถที่สำคัญที่สุดที่ข้าตื่นขึ้นน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงจากสายเลือดของข้าแล้วเจ้าล่ะความสามารถโดยกำเนิดที่เจ้าปลุกขึ้นมาหลังจากกลายเป็นพระเจ้าแล้วมันเป็นสายเลือดของเทพเจ้ามังกรหรือไม่ ไปชิวเชียวถามอย่างสงสัย หลานเซียนหยูพยักหน้าและพูดว่าใช่มันเป็นสายเลือดเทพเจ้ามังกรยิ่งไปกว่านั้น ความสามารถบางอย่างในสายเลือดของเทพเจ้ามังกร ก็ถูกปลุกขึ้นเช่นกันตัวอย่างเช่นมีลักษณะเช่นนี้ขณะที่เขาพูดหลานเซียนหยูก็หลีตาลงขณะที่เขาพูดหลานเซียนหยูก็หลีตาลงและชั้นของแสงหลากสีสันก็ระเบิดออกมาทันทีและเกล็ดหลากสีก็โผล่ออกมาจากร่างกายของเขาไม่เพียงเท่านั้นแต่ยังมีชั้นของแสงหลากสีสันที่ตามมาด้วยความหนามากกว่าหนึ่งฟุตโผล่ออกมาจากพื้นผิวของเกล็ดของเขาแรงกดดันอันทรงพลังอย่างยิ่งก็ระเบิดออกมาจากร่างกายของเขา สายเลือดของไปชิวชิวเดือดพล่านทันที และรัศมีในร่างกายของเธอก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว นี่เป็นเพราะสายเลือดของเธอเอง มีสายเลือดที่ฉีดโดยหลานเซียนโหยและหลานเซียนโหยจะไม่มีความเกลียดชังต่อเธอโดยธรรมชาติ ข้าได้ยินพ่อของข้าบอกว่าคนที่แข็งแกร่งสามารถฝึกฝนกับเผ่าพันธุ์มังกรได้หลังจากฝึกฝนได้ระดับหนึ่ง เขาควรจะมีพลังโจมตีที่แข็งแกร่ง แต่มันแตกต่างจากสิ่งที่เขาพูด ข้าสัมผัสได้ถึงสายเลือดอย่างคลุมเครือ นี่ควรจะเรียกว่าร่างกายอมตะของเทพเจ้ามังกร ซึ่งผสมผสานการโจมตีและการป้องกันเข้าด้วยกันได้ ไปชิวๆกล่าวว่าข้าจะลองดู ขณะที่เธอพูดเธอใช้คริสตัลสีน้ำเงินที่ควบแน่นอยู่ในมือเพื่อส่องแสงหลากสีสันบนร่างกายของหลานเซนโย ทันทีที่คริสตัลสัมผัสกับร่างอมตะเทพเจ้ามังกรของหลานเซนโย ความสามารถในการกลืนกินก็ปรากฏขึ้นทันที และรัศมีสีน้ำเงินก็แผ่กระจายไปทั่วพื้นผิวของร่างอมตะเทพเจ้ามังกรแต่ทว่ารัศมีนั้นขยายออกไปด้านนอกเพียงไม่ถึงหนึ่งฟุตก่อนที่จะหยุดหลังจากนั้นทันทีร่างกายอมตะของเทพเจ้ามังกรก็ส่องแสงเจิดจ้าและรัศมีการระเบิดของไปชิวๆก็เปลี่ยนไปทันทีและคริสตัลสีน้ำเงินในมือของเขาก็พังทลายลง เธอเองก็รู้สึกได้ถึงความกดดันที่ท่วมท้นอย่างล้นหลามปรากฏขึ้นในหัวใจของเธอทันที เธอก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัวใบหน้าของเธอซีดเผือด แสงหลากสีจางหายไปและหลานเซนโยก็รีบก้าวไปข้างหน้าเพื่อช่วยเธอ เจ้าเป็นอะไรไหม ข้าไม่เป็นอะไร สายเลือดของเจ้ากลั่นแกล้งข้ามากเกินไป ข้าคิดว่าถ้าเผ่าพันธุ์มังกรต่อสู้กับเจ้า ความแข็งแกร่งของพวกเขาจะลดลงไปอีกระดับหนึ่ง การกดขี่สายเลือดของเจ้ามันแข็งแกร่งเกินไป ไปชิวเฉียวพูดด้วยความประหลาดใจ หลานเซนอยู่ยิ้มและกล่าวว่า สายเลือดเทพเจ้ามังกรไม่ใช่แค่คำพูด เป็นเรื่องปกติที่จะมีการปราบปราม แม้ว่าข้าจะเพิ่งทะลุไปถึงระดับเทพอย่างที่เจ้าพูด แต่ถ้าข้าเผชิญหน้ากับเผ่ามังกรที่แข็งแกร่งในระดับเดียวกัน คงจะไม่มีมังกรที่แข็งแกร่งคนใดเป็นคู่ต่อสู้ของข้าได้ เขาจะต้องไปถึงระดับเทพที่แท้จริงเท่านั้น เพื่อที่จะต่อสู้กับข้าอย่างสูสี ระดับเทพในปัจจุบันนั้นอ่อนแอกว่าระดับเทพจริงๆมาก เพราะไม่มีที่นั่งของพระเจ้า แต่ทว่าข้าเป็นเทพซึ่งมีตำแหน่งของเทพเจ้ามังกรรองรับ เพราะฉะนั้นระดับเทพของข้าจึงแตกต่างจากพวกเขา ถ้าข้าบรรลุระดับเทพมังกรได้จริงๆ ข้าก็สามารถที่จะทำได้โดยตรง สร้างเทพเจ้าที่คล้ายกับพิกัดของตำแหน่งเท่านั้นที่สามารถเรียกคืนได้ดังนั้น การฟื้นคืนความสามารถส่วนใหญ่ของเทพเจ้ามังกรในอดีต ข้าก็จะสามารถทำได้ ไปชิวๆพยักหน้าและกล่าวว่าในกรณีนั้นมันจะดีมาก เจ้าคิดว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าเจ้าจะไปถึงระดับนั้น หลานเซียนโหยยิ้มอย่างขมขื่นและกล่าวว่าข้าไม่รู้ พลังงานที่จำเป็นในการไปถึงระดับของราชันเทพไม่สามารถคำนวณได้ด้วยตัวเลขได้เลย เราสามารถก้าวไปได้เพียงก้าวเดียวเท่านั้น ในทุกๆก้าวทุกครั้งที่เราก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้น ความสามารถในการรับรู้ทุกสิ่งจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย จากนั้นเราจะรู้สึกได้มากขึ้น ท่านอาจารย์หลัวหลานมาหาข้าก่อนแล้วบอกว่าท่านผู้นำดาวเทียนหลงขอให้เราไปที่อาณาจักรมังกรเพื่อค้นหาโอกาส และในขณะเดียวกันก็ทำให้การฝึกฝนของเรามั่นคง ตอนนี้เจ้าก็ตื่นขึ้นมาแล้ว เราเตรียมตัวไปที่นั่นกันเถอะ ไหลเจียวเจียวขมวดคิ้วเล็กน้อยและพูดว่า เจ้าอาจจะถูกเปิดเผยเมื่อเจ้าไปถึงอาณาจักรมังกรหรือไม่ สายเลือดของเจ้าถูกซ่อนอยู่ที่นั่นใช่ไหม หลานเซียนโยกล่าวว่าข้าสามารถควบคุมลมหายใจของสายเลือดของข้าและกระจายมันเมื่อจำเป็น เอาน่า แค่ควบคุมตัวเองเมื่อไม่จำเป็นและมันไม่ควรเป็นปัญหาใหญ่ เราต้องไปอาณาจักรมังกรจริงๆ เพราะแม่ของข้าบอกว่ามีแนวโน้มที่จะมีโครงกระดูกของเทพเจ้ามังกรในอาณาจักรมังกร ถ้าข้าสามารถหาโครงกระดูกนั้นได้ มันจะช่วยข้าได้มากในการบรรลุตำแหน่งเทพเจ้ามังกรในอนาคต พลังที่สำคัญที่สุดของเทพเจ้ามังกรมาจากไขกระดูกมังกร ซึ่งอยู่ในเสามังกรจากมุมมองนี้ เป็นไปได้มากที่จะมีกระดูกเทพเจ้ามังกรอยู่ในโลกมังกร หลานเซียนโหยไม่รู้สึกถึงมันจากอัศวินมังกร พลังของเทพเจ้ามังกรกล่าวคือแม้ว่าโครงกระดูกเทพเจ้ามังกรจะมีอยู่จริง แต่ก็ไม่สามารถใช้โดยอัศวินมังกรเหล่านี้ได้ แต่มันแตกต่างสำหรับเขา เขามีสายเลือดเทพเจ้ามังกรที่แท้จริงอยู่แล้ว ซึ่งเหมือนกับโครงกระดูกเดิมของเขา แม้แต่ชิ้นเล็กๆของโครงกระดูกของเทพเจ้ามังกรอย่างน้อย ก็อยู่ในระดับของอาวุธ เช่นหอกมังกรทองก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงกระดูกของเทพเจ้ามังกรใช่หรือไม่ แม้ว่าหลานเซียนหยูจะไม่เคยใช้หอกมังกรทอง แต่เขาก็รู้สึกได้ว่ามันพร้อมสำหรับตัวเขาเอง หลังจากการพัฒนาของเขาเอง รัศมีบนหอกมังกรทองก็เปลี่ยนไปบ้าง เขาสามารถใช้ประโยชน์จากการเดินทางครั้งนี้ ไปยังอาณาจักรมังกรเพื่อหาเหตุผลเข้าข้างตนเองในการเสริมพลังให้กับหอกมังกรทอง เมื่อรวมกับเงานรกสวรรค์ในระดับอาวุธของพระเจ้า ด้วยระดับพลังวิญญาณในปัจจุบันของเขาเขาจะสามารถปกป้องตัวเองได้ในสงครามครั้งต่อๆไป ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา เขารู้สึกถึงสายเลือดเทพเจ้ามังกรของเขาและคิดว่าจะต้องฝึกฝนทิศทางใดในอนาคตเพื่อพัฒนาให้ดีขึ้น เขาค้นพบว่าหลังจากที่กลายเป็นเทพเจ้าแล้ววิธีการฝึกฝนก็แตกต่างไปจากเมื่อก่อนอย่างสิ้นเชิง การชำระล้างร่างกายเสร็จสิ้นก่อนที่จะกลายเป็นเทพเจ้า ร่างกายของเขาได้ผ่านสายฟ้าเก้าสี การทำลายจักรวาลและได้รับการเปลี่ยนรูปร่างใหม่ และไม่มีสถานที่สำหรับการพัฒนา หลังจากช่วงฝึกฝนนี้พลังมังกรของเขาก็เต็มร่างกาย และการฝึกฝนของเขาก็ถือว่ามีเสถียรภาพ หลังจากที่การฝึกฝนของเขามั่นคงแล้ว ร่างกายของเขาจะดูดซับพลังงานในอวกาศ เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้ตัวเองและค่อยๆ ปรับปรุงการฝึกฝนของเขา เขาเคยได้ยินซูเหลาและผู้เชี่ยวชาญ ระดับเทพคนอื่นๆพูดก่อนหน้านี้ว่า หลังจากไปถึงระดับเทพแล้ว ความเร็วในการพัฒนาจะช้าลงมาก เหตุผลที่ผู้เชี่ยวชาญระดับเทพจำนวนมาก ไม่สามารถทะลุผ่านไปได้หลังจากผ่านไปเป็นเวลานานก็คือ สาเหตุหนึ่งมาจากพวกเขาขาดพลังงานเพียงพอ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การสนับสนุนพลังงานชีวิต และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ พวกเขาถูกจำกัดด้วยศักยภาพของตัวเอง เมื่อเขาไปถึงระดับเทพ วิธีที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาก็คือ การพัฒนาศักยภาพของเขา ยิ่งเขาพัฒนาศักยภาพของตัวเองได้ดีขึ้นเท่าไหร่ เขาก็จะพัฒนาได้เร็วเท่านั้น นี่คือเหตุผลว่าทำไม ยิ่งสายฟ้าจากสวรรค์และโลกรุนแรงขึ้น ในช่วงภัยพิบัติเท่าไหร่ ก็สามารถสัมผัสเพดานได้สูงขึ้นเท่านั้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่าภัยพิบัติที่หลานเซียนหยูเผชิญนั้น ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มันเป็นปาฏิหาริย์ที่เขารอดชีวิตมาได้ มันเป็นร่างอมตะของเทพเจ้ามังกร แห่งสายเลือดของเทพเจ้ามังกร ที่ใช้ความเป็นอมตะในวินาทีสุดท้าย เพื่อทำให้ร่างกายสมบูรณ์เพื่อเขาดังนั้น ในทางทฤษฎีแล้ว ศักยภาพของเขาแทบจะไม่มีที่สิ้นสุด แต่การมีศักยภาพที่แข็งแกร่งไม่ได้หมายความว่าเขาจะพัฒนาได้ในตอนนี้ การพัฒนายังต้องมีกระบวนการมิฉะนั้น เขาสามารถพัฒนาได้ช้าๆและทีละขั้นตอนเท่านั้น หลานเซียนหยูรู้สึกอย่างคลุมเครือว่าหากเขาต้องการพัฒนาต่อไป วิธีที่สำคัญที่สุดคือไม่ต้องเข้าใจและนั่งสมาธิที่นี่ แต่เพื่อให้สายเลือดของเขาถูกกระตุ้นอย่างเข้มข้นมากขึ้น ซึ่งจะช่วยกระตุ้นศักยภาพมากขึ้น เมื่อประกอบกับการดูดซับพลังงานที่เพียงพอ เขาสามารถพัฒนาความแข็งแกร่งของเขาได้เร็วขึ้น ตอนนี้เขามีสายเลือดของเทพเจ้ามังกรแล้ว เขาสามารถพัฒนาตนเองอย่างไร้ศีลธรรมและในขณะเดียวกัน ก็เข้าใจความหมายที่แท้จริงของสายเลือดเทพเจ้ามังกร จะกระตุ้นได้อย่างไรไม่ต้องสงสัยเลยว่าการต่อสู้เป็นวิธีการกระตุ้นที่ดีที่สุด นี่เป็นอีกเหตุผลว่าทำไม เขาถึงต้องการมีส่วนร่วมในสงครามกับอาณาจักรทับทิมสีแดง หลานเซียนหยูและไปชิวเชียวเดินออกจากคฤหาสน์เทียนหลงวันนี้อากาศดีมาก ท้องฟ้าแจ่มใส ท้องฟ้าไม่มีเมฆ อากาศสดชื่น และสถานที่เต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา จู่ๆพวกเขารู้สึกผ่อนคลายและมีความสุข ราวกับได้เกิดใหม่ ทั้งสอง มองหน้ากันและยิ้ม หลานเซียนหยูปลดปล่อยรัศมีและพบกับเจ้าหน้าที่ของสมาคมเทียนหลงอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่รีบวิ่งเข้ามา เมื่อพวกเขาเห็นหลานเซียนหยูพวกเขาก็โค้งคำนับและพูดขึ้นว่าท่านหลานมีอะไรให้ข้าช่วยไหม เดิมทีหลานเป็นสมาชิกของสมาคมเทียนหลง และตอนนี้เขาได้ก้าวไปสู่ระดับเทพแล้ว แม้ว่าเขาและกระบวนการกลายเป็นเทพเจ้าจะถูกเก็บไว้ แต่คนของสมาคมดาวเทียนหลงจะไม่รู้ได้อย่างไร สมาชิกเกือบทั้งหมดของสมาคมเทียนหลงรู้ดีว่าบุคคลนี้จะต้องกลายเป็นอัศวินมังกรในอนาคต และเขาอาจจะเป็นอัศวินมังกรระดับสูงมาก เจ้าหญิงมังกรทองยังเยาว์วัยและสวยงามมาก เธอเป็นไอดอลของคนรุ่นใหม่ในหมู่มังกรทั้งหมดอย่างแน่นอน หลานเซนยูกล่าวว่า โปรดช่วยข้าติดต่อท่านหลัวหลาน และบอกเขาว่าเราจะรอเขาที่แท่นมังกร ตกลงเจ้าหน้าที่ของสมาคมเทียนหลง เห็นด้วยและไปทันทีโดยไม่ถามอะไรเลย จากนั้นหลานเซนโยก็จับมือของไปเชียวเชียวและแสงสีเงิน ก็ไหลออกมาและทั้งสองก็หายตัวไปในอวกาศอย่างเงียบๆและหายไป เมื่อเดินทางผ่านอวกาศไปเชียวเชียวก็รู้สึกถึงความแตกต่างเช่นการเดิมที เธอไม่เข้าใจคุณลักษณะของอวกาศ แต่คราวนี้เธอสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของคุณลักษณะอวกาศอย่างชัดเจน
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ